หลับตาทำไมต้องลืมตาขึ้นดิ ลืมมองบน
ว้าว อุ้ยอุ้ย โหเลอะละละหนีบตา
เฮ้ย
โอ้น้ำตาไหล
ก็
ก็พออยู่นิ่งๆมันก็เป็น
บอกว่าให้ลืมตาขึ้นแล้วตัวเองก็หลับตาทำไมอ่ะ
ก็ลืม แต่เมื่อกี้เดี๋ยวก็หนีบเลยนะ
นี่เห็นไหมมันงอขึ้นนิดนึงก็ตัวเองไปโดนไอ้นี่ไง
โอ้อย่าลึกหลาย
ฮะ
อย่าลึกอย่าลึกกูเจ็บ
นั่นไงแล้วยังอยากดัดกับเขาอีกนะ
อ๋อพอ พอครั้งเดียว
เอ้ยก็ตางอนครั้งเดียว
พอพอ
เดี๋ยวขนมกระบุง
เฮ้ย น้ำตาไหลพอแล้ว
โอ้ยจะทำให้ผู้ชายร้องไห้ได้